ในหน้าพี่เป็นพี่กินเยลลี่นอนหลับแล้วแม่งตื่นมาเป็นหน้าเด็กอะไรยังไง พี่โดนองค์กรชุดดำเล่นให้แล้วมั้ง
ตั้งแต่วันนั้นที่เราได้เจอเธอฉันไม่รู้ว่าเธอเพ้อละเมอถึงเธอจนถึงในวันนี้ ก็แค่ได้มองแค่เธอก็สุขใจฉันไม่รู้ว่าเธอมีใครในใจยังคงรักเธอเสมอ Yeah ทุกช่วงเวลาที่เคยตกหลุมรักเธอ
ไม่ใช่แม่บักละ ไอ้เหี้ยอะไรอยู่ดีไม่ติดสักครั้งเลยวะ
ใจของฉันนั้นมันเพียงแค่หลงละเมออยากให้เธอได้รู้เอาไว้ ว่าฉันนั้นรักเพียงเธอแค่ไหน ความคิดถึงมันรวมอยู่ในหัวใจเพราะว่าในสมองมันมีแค่เธอแล้วไง
เหี้ยละ เหี้ยละ เหี้ยแล้วเป็นเหี้ยครับเนี่ย
อุ้ยขอโทษครับ
เธอสวยดังแสงจันทร์คิสลงมาอย่าได้อายที่จะยิ้มมุมปากเธอเรียนโรงเรียนเวทมนต์หรือเปล่า เธอทำฉันจมด้วยมนต์สะกด ฉันเคยเข้าใจว่าโลกมันเท่า ตอนนี้มันกลายเป็นดีไปหมดเลย และมี butterfly ที่บินอยู่ไปรอบเธอ ฉันจึงโชคดีที่โลกนี้มีเธอทำให้ลืมเรื่องร้ายที่เจอ You're so lovely และมี butterfly ที่บินอยู่ไปรอบเธอ ฉันจึงโชคดีที่โลกนี้มีเธอทำให้ลืมเรื่องร้าย
พี่ลืมกด A หรือเปล่า
เขามันไม่ได้ทำไมอยู่ที่ตกก็ไม่รู้อะ อยู่ดีหัวเขาโล่งไปหมดเลยอะ
เอ้า
อะไรวะเนี่ย
ตะกี้ที่ติดแล้วได้กด A ไหม
เขากดเองแหละมันเลยล้มหรือไม่รู้เกี่ยวเพราะอะไรแล้วกดเอมันตั้งไปมั้งไม่รู้ เขาสมองโล่งหมดแล้วนะ
น่าจะตั้งไปเพราะว่าตะกี้เราเอียงเอียงขวานิดเดียวเองอะพอ A กลับมามันก็น่าจะหมดพอดีอะ
เออเขาจำไม่ได้เขาอะไรวะเนี่ยคืออะไรวะเนี่ย
ใจเย็นๆใจเย็น
ใหญ่กูหนีมาขนาดนี้เรียกมาปั่นโรงเรียนกูอีกเหรอเนี่ย มันกี่แล้วโว้ย อืม ต่ำไป ทำไมเขาถึงล้มวะทำเมื่อกี้ เยอะไปมั้ง ต้องเอียงตัวด้วยอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันกระโดดไม่ขึ้น
กูไม่ดีแล้วดูมึงสิมึงดีตาย
<sighs>
Everything กูเซความจริงกูทำทุกสิ่งก็มีไฟดูมึงนั่นยังอคติกูนั่งเอาดีไปเรากูเห็นมาแล้วที่กูกับกูและกูไม่พูดแต่มึงไม่มีใจกูทำอยู่แล้วไม่เห็นแสงเสียงกูพังมันมาหมดแม่งใครมาเชียร์คนเขาบอกว่าที่กูทำมันเสี่ยงกูบอกไปแล้วว่าไม่มีไรจะเสียไม่ฟังเฮียอะไรกูมีแต่เพียงกับเพียงไม่สนใจใครพวกมึงมันไม่ได้เลี้ยงกูเดินในทางตามเส้นที่กูไม่เลี้ยงทางที่หยุดกูไม่ได้เลยมันมีใครจะเทียงกูไม่เคยหลงกับชื่อเสียงตัวเองกูไม่ใช่ใครที่ไหนนี่แหละกูเป็นตัวเองกูไม่รู้จักมึงกูไม่ได้ตัวกูเองศิลปินสัตว์แล้วไม่ใช่คนกันเองแทร็กดีจะเป็น
ต้องนะ
support away และกูสู้เสร็จแล้วมึงต้องสู้เอาเอง Real เพลงมึงซูมดูเองมึงดีตายอ่ะกูกลายเป็นท็อปในปีกูทำงานหนักตั้งแต่เลือดเป็นเลงไม่มีใครสับสนกูเชื่อตัวเองกี่แต่ว่ามาดูมันก็ยังเป็นเพลงจนถึงวันนี้กูยืนยันและคนตายไปเอง บอกว่ากูไม่ดีแล้วดูมึงสิมึงดีตาย Everything กูเซความจริงกูทำทุกสิ่งก็มีไฟดูมึงนั่นยังอาคติกูนั่งเอาดีไปเราไรกูเห็นนั่นแล้วที่พูดกับกูแต่กูไม่พูดแต่มึงไม่มีใจ
ให้พวกมึงเกลียดวันเมลและพวกมึงก็รักวันเมลยังไงกันวะ ยังไงกันวะ ยังไงกันวะ คนเขาเพิ่งจะมาเจอกูในปีนี้เขาบอกว่าคนอย่างกูนั้นไม่มีดี ชีวิตไม่เหมือนดาราอยู่ในซีรีส์ Free me ออกจากที่นี่ วันเสาร์กูไปเข้าช็อปเบาแม่ง yeah รถเก่ากูไม่เอาเพราะกูชอบนั่ง foreign yeah โคตรวนโคตรไวในตอนนี้กูนั้น touring yeah เดินทาง in the morning yeah พร้อมเงินมึงเอาไหม มึงจะเอาไหมและแม่กูจะเอาไหมกูเห็นพวกมึงไม่พอใจเพราะเด็กเหี้ยนี่แม่งตังเยอะเงินเฟ้อแต่กูเห็นพวกมึงนั้นยังไม่ได้เงินเลยเดินเข้าไปใน
ใครวะน่ะ
หึ
แฟนที่สอบพนักงานยังกรีดกูผมขอดูแว่นหน่อยเพราะตาผมมันยังกรีดอยู่ไปเที่ยวโลกกรุงเทพและคืนนี้มีแค่มีอยู่ Baby I can see through Kiss me จนเช้าตรู่
ไม่รู้อาจจะไม่ใช่ของเขาไม่ให้คุยกับเขา
I can say ว่าพวกมึงนั้นเกลียด
คะ
ทวิตเขาเห็นทวิตว่ามีคนเรียกใครไม่รู้
อ๋อดูแบบ
ไม่ใช่พวกเขามั้งใครก็ไม่รู้
เหยียดกูพวกมึงยังไม่รู้ว่ากูต้องสู้กันไหม นานเท่าไรกว่าจะได้มาเป็นกูในวันนี้ และก่อนที่มึงจะตัดใครไปก่อนสายไปให้มึงนั้นคิดดีๆ อะไรบางอย่างมันขาดหายไป กูเหมือนไม่มีอากาศหายใจ พวกมึงเนี่ยมันมาสายไป มึงกลับไปเริ่มใหม่ แต่ตังกูเพิ่มใหม่ ทั่วอประเทศไทย วันเสาร์กูไปเข้าชอบเบาแม่ง yeah รถเก่ากูไม่เอาเพราะกูชอบนั่ง foreign yeah โคตรวนโคตรวายในตอนที่กูนั้น touring yeah เดินทาง in the morning yeah พอเงินไม่เอาไหม มึงจะเอาไหมและแม่กูจะเอาไหมกูเห็นพวกมึงไม่พอใจเฮียนี่แม่งตังเยอะเงินเฟ้อแต่กูเห็นพวกมึงนั้นยังไม่ได้เงินเลย ในตอนกลางคืนมึงไม่รู้ว่ากูทำอะไร ถ้ากูพ่นควันและปากกูนั้นพ่นไฟ I heard you need one มีคนใหม่
ถามเขาได้หน่อยแล้วเรียกอะไร
เธอมาชนไหมอยู่ก่อนนะสี่คนใหม่คนใหญ่ซีรีส์กูคนไทย give a fuck กูคนไทยได้ไปนั่งบนรถใหญ่ สัญญากับแม่กูจะซื้อรถใหม่ I told you I'm the one มันไม่มีวันเปลี่ยนไป ไม่มีใครตามกูทันและพวกมึงต้องเปลี่ยนใจ มึงพูดอะไรนะครับกูว่ามึงต้องเปลี่ยนไหม มึงยังไม่ลงมือทำ motherfuck you ก่อนเปลี่ยนไทย
อ่ะว่าไงเพื่อน อ๋อ
ทำอะไรอ่ะ
หัดปั่นจักรยานเราทำอะไรมาใครอะ
มาคนเดียวมาเจอเพื่อนๆนี่ ไม่
นี่ชื่อมินคนที่อุ้มอยู่เห็นปะเห็นตัวอุ้มปะ
อ่ะ
ชื่อมินครับเออแล้ว เหรอเธอได้เพื่อนเพื่อนเขา
ฮะเธอเธอ
หึ
เธอ
หึ
อืมนี่ไม่ผิดไม่ได้ไม่ผิด
เธอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรเรา
ฮะ
จะทำอะไรเรา
ไม่ก็คือมีนกบินมาบอกว่าเออเองมาข้าก็เลยแบบคิดถึงก็เลยแบบข้าอยู่พอดีข้าก็เลยจะมาหา
สนใจจักรยานเปล่า
ปั่นไม่เป็นอ่ะ
นี่คนข้างล่างสอนได้คนนี้ คอยวันมีโอกาสแล้วนี่ทำอะไรต่อยเหรอ
เดี๋ยวนะคนที่ข้างล่างนี่ใช่อยู่ในอีทปะ
หึ
เขาเป็นอะไรอยู่ในอีทปะ
เขา
เป็นลิงครับ
เป็นลิง
อืม
อันนี้ก็ นี่ก็ไอแบร์ไง
หึ
ใช่เป็นลิงที่หัวโตๆปะ
เจอไอ้แบร์ได้เปล่า เจอไอ้แบร์ได้ไหมอ่ะ
ที่ตัวเองที่จุ๊บจุ๊บอ่ะ
ไม่อ๋อที่เจอไม่ที่เจอไอ้แบร์เป็นน้องนี่ใช่ป่ะ
ปะ
เป็นน้อง
อ๋อ
ที่มีเจียวอยู่บนไหล่ใช่ปะ
ใช่
อ๋อ
แต่
สวัสดีครับ
ตอนนั้นน้องเราเจออะมูมินอะ
ที่เจออันนั้นคนน้องเองแหละ
ใช่
อ๋ออันนั้นน้องอันนี้พี่
ใช่ครับ
คนละคนกันเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
อ้าว คิดว่าคนเดียวกันซะอีก อ๋อ ไม่กวนดีกว่า
คิดถึงมูมินเหรอ
ใช่ใช่ คิดถึงเจ้าลิงน่ะ
อ๋อ
อ่าแล้วนี่เป็นแฟนกันเหรอ
ยัง
เออ
ฮะ
ยัง
อุ้ย
ยังครับ
ไม่เป็นครับ
โอ้โห
ยังไม่ใครขอนะ คุยกันอยู่
อ๋อเขายังไม่ซื้อเองเหรอ อย่าไปซื้อเลย
เออ
อ่ะโทษโทษโทษ
ปากดี
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
พี่ตอบเฟซแล้วว่า ไปไหนวะนะ
นี่ถึงขนาด
ไอ้ทำอะไรต่อ
นี่เองถึงขนาดแกล้งฆ่าเลยเหรอ
เออคนนู้นทำไม่ใช่หรือ
นู่นนู่น
ใคร
ไอ้จูงทำ
จู
ไอ้จูงจีอะ
จูไม่รู้จัก เออข้าไม่ทำอะไรต่อหรอกข้าจะไปแล้วข้าจะไปเข้าเมืองเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวข้า จะแวะไปหาในเมืองโอเค
ได้เลยไปเจอที่นู่นได้เลยแวะมาตอนไหนก็บอกแล้วกัน
อ่า อ่าฮะ
เอาแวะไปเมืองนู้นใช้อะไรไอแบร์เหรอ
บอก กำลังคิดอยู่ว่าจะให้แบร์หรือว่าจะฮาเดส ดูกัน
อ่ะอาเดก็ได้ไอแบร์ก็ดีแล้วแต่ได้หมดไอแบร์ก็ต้องทำความรู้จักใหม่แต่ก็
อ่ะ
ไม่เท่าไหร่ ได้หมด
เออ
เอาเลย
ฮัลโหลจุงจุงจุงใช่ไหมจุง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 ได้ยินหรือเปล่า
ไม่ได้ยินแล้ว ไม่ได้ยิน
จะบอกให้ไปส่งหน่อย
เนี่ยบอกให้
จุงจุง
โจ๊กไปส่งเพื่อนพี่หน่อย
นะครับ ไปไหนอ่ะ
นู่น
เธอ ให้มาเยอะจังนะ
ทำไมจักรยานคันนั้นมันปั่นไม่ได้อะครับ มันบั๊กเลย
ยางแตกหรือเปล่า
น่าจะแตกแหละครับ
ครับนะครับ
พี่มีเมนูไหมครับผมขอจักรยานคันหนึ่ง ขอบคุณครับ
ครับ เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
ฮะ
ให้เยอะจังเหรอ
ใช่
ไม่เยอะหรอกเอาไปเถอะ จะเยอะกว่าอะไรที่ให้ไปไม่มีอะไรสู้ได้หรอกนอกจากหัวใจที่เขาให้ไปอะ น่าจะเยอะสุด หาไม่ได้ด้วยนะ
ทำไมหาไม่ได้อะ
เพราะมีเรามีคนเดียว
อ๋อ ให้แล้วไม่คืนนะ
ไม่ได้อยากรับคืนอยู่แล้วนะ
พูดแล้วนะอย่ามาขอคืนทีหลังล่ะ ไม่ให้
เราอย่ามาให้คืนทีหลังนะ
ไม่ให้ ก็ทำติดเรานี่ แล้วก่อนหน้านี้หงุดหงิดอะไรอ่ะเราหงุดหงิดอะไรอ่ะ
เพิ่งกลับมาติดเอง ไม่รู้เขาหยิบมั้งเขาเลยทำไม่ติด
เห็นไหมเราต้องใจเย็น
<laughs> ไอ้จงไอ้เวน
<laughs> ผมไม่รู้ว่ามันบินนะเนี่ยพี่
ระเบิดด้วย
ๆอิจฉาเหรอ
ระเบิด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 
อิจฉาเหรอ
เดี๋ยวผมติดไฟให้
ไอ้จงมันหึงเขาอีกคนปะวะ
ไปถามดิ
<laughs> นั่งให้หน่อยนั่งหลบหน่อยเขาจะดูเขา มองไม่เห็น
ไม่นั่ง
อ้า
เรานี่นะแต่ต้องไม่ได้ใช่เปล่า
<laughs> แต่ฟังได้
ขนาดเมื่อวานขนาดเมื่อวานไม่ได้เจอก็ยังมีคนมาหึงนะ
อุ้ย อ้อย
แซดว่ะ
ใครหึง
ไม่บอก
กรอบจริง
<laughs>
โอ๊ย เดี๋ยวคุยกัน
โอ้ยพี่ชายโคตรแม่นเลย
โถไม่แม่นะเอาจุงระวังได้ระเบิดนะเขาแคสเอาเป็นน้ำเอาน้ำดีกว่าสนุกกว่า
อ่า ได้ได้
เดี๋ยวเออเราแคส
โอ้โห น้ำสนุกกว่าซะด้วย
ไม่มันระเบิดพวกอื่นแคสนะครับ โดนอะไรเนี่ย นี่ว่ากระสุนแก๊ส คุณแม่มาเรา
หึ
แม่มา
ไหน
ทวิตเห็นเปล่า สี่ ห้า อ๋อ
ความทรงจำ ย้อนคืนวันเหล่านั้น หวนมา นึกถึงวันที่
ถามคุณแม่เลขอะไรเดี๋ยวเขาจะมา
จากกันแสนไกล แม้เพียงนาที
สี่อ๋อ
ฉันไม่เคยลืมเธอจากหัวใจ แม้ว่ามันจะนานแม้
เฮ้ย ทำอะไรกัน
ครับมามี
ทำอะไรกัน
ปั่นจักรยานไง
โอ้โห
แล้วมามีอ่ะมามีมาทำอะไร
มาเที่ยว
มาเที่ยว แต่โหมามีคิดีถึงน้องมุมินใช่ไหมล่ะ
อ
นี่ไง
ไม่ต้องเลย ไหนหมูมินคนไหนหมูมิน
นี่น่ะนี่น่ะข้างบน
อันนี้ของมิ้นไม่ใช่เหรอ
ใช่
เออแล้วทำไมเรามาแย่งพี่อ่ะ
อ๋อ มาคุมให้พี่เขาน่ะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
มาแย่งพี่หรือเปล่า
ยังไม่ได้หรอก
อ่าไม่อ่ะ
อย่าแย่งนะ ของมิ้นนะ ขอจักรยานหน่อย
ได้เลย
อ่ะแล้วจะขี่ทำไมเอ้ย <laughs> ทำไมต้องอุ้ม
โอ้ไม่น้องน้องทานข้าวอยู่ไหมครับ
ฮะปล่อย ปล่อยเลย
มามีมามีฟังนะมามีฟังนะ
ไม่ฟัง
ฮัลโหลมามีฟัง
ไม่ฟัง โอ้
อ่ะ
ปล่อย
อ่ะได้ครับอ่ะ
ปล่อย เดี๋ยวจะโดนอย่ามาอุ้มมั่วซั่วไปอุ้ม
ปวดหัวว่ะไอ้เฮีย ปวดหัวว่ะ ทุกคนเดี๋ยวผมมาได้ไหม เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมมานะ โอ้โห เห็นปะ ไม่ได้ไป เดี๋ยวมา ลงแน่เลยเดี๋ยวมาแล้วกันโอเค คุยกับผมว่าน้อง